เขาคือดอกลูกพลัมหอมมากเลยนี่อ้าวเด็ดสไมล์ว้าววัดครับดิซอนสตินอะไรสไมล์กูดแบบนี้สวยไม, yeah. ม่เอ่ย flower มาหลังบ้านที่เราไม่ค่อยได้มาถ่ายกันนี่น้องสวยม,มากๆเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับอัสินสวัสดีค่ะ What we gonna doing today mm hmm. วันนี้เพื่อเราจะพาทุกคนมาดู <Yes. S 1> ดอกไม้นะคะ Are we gonna look at the flower <Yeah. S 1> Today is the first day of September Yeah it's gonna be spring Spring this month is spring Let's go see the flower in our garden Are you gonna show everyone flower in our garden yeah, l ลิซ่าวันนี้ <c oughs> วันนี้เราจะไปดู <c oughs> เราจะไปดูดอกไม้ที่สวนกันว่า <c oughs> น้อง <c oughs> ว่าดอกไม้ที่สวนจะมีดอกไม้อะไรบ้างที่บ้านนะคะไปกันลิซ่าไปกันหนูหายไข้หรือยัง <c oughs> หนูหายป่วยหรือยังคะไปออซินดอกแรกที่เราจะไปดูนั้น <c oughs> ค,อคนือนี่ทุกคนเดียวก่อน ยาสินเข้าไปในตะข่ายและอลิซาเข้าไปลูกอ่ะเอ้ยม oh, ีนะว้ไปอลิซ่าเข้ามา <c oughs> เดี๋ยวเราค่อยให้ท่านผู้ชมดู <c oughs> เราดูดอกไม้กันก่อนลูก <c oughs> ลูกอะเด็บบูมก็ก็สเมลกายนี่ ดอกที่เพื่อเราจะพาทุกคนมาดูก็คือ What is it ด a n ช o เ e นเชคเจฮั e นี่อือิซาอลิซา i s a c ด n you s น e l มนี่ลิซามาดมตรงนี้เนาะ l ลิซา smell ิ่นเมเมอานก็ s m e ิกมอืมกลิ่ l หอมดลิซาสู Can you smell t h e flower? When, I w ่ s ามมบนต c น e ม้คุณ e อกไยโวางมัน e คใ้แม่ถ t a ยวิ n ี o อว y า a ลิาคุณได้ o ลิ่นไหมนี่น s ่นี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  s น t ่น e ่นี่นี่นี่ t h ่นี o น พรัมฟลาวเออร์อาจจะมีกลิ่น so good นี่คือดอกลูกพลัมนะคะดอกเขาคล้ายๆดอกเชอร์รี่นะคะเขามีกลิ่นหอมเหมือนน้ำผึ้งคือตอนนี้หอมมากปีนี้เรามีมีดกนะคะออซินลูกเกดเอาดอกมากโอเค what you see the end on it can you see the end อ้พี่ออซินบอกมีมด ขึ้นเต็มเลยยา <Yeah. S 1> ขึ้นเต็มเลยค่ะดอกเชดอกลูกพล้ามสวยมากๆเลยนะให้ดูใกล้ๆนี่เขาคือดอกลูกพล้ามอัสซ like mm ินเดลายว้าวดมทั้งวันก็ไม่เบื่อเนี่ยหอมมากอุ๊บซิ is that so cool ดดอนะดมดอกนั้นแล้วก็ดมดอกนี้ you like it Austin <Yeah. S 1> mommy like it too <Yeah. S 1> เป็นต้นลูกพมเล็กๆนะคะ <Yeah. S 1> เพราะว่าสาวผู้ไทยตัดให้น้องเตี้ยลงนะคะทุกคนคะ่ะต้นต้นนี้สาวผู้ไทยไม่แน่ใจว่าอายุกี่ปีนะสวยไหมเอ่ยนี่ทุกคนบานเต็มเลยหอมชื่นใจมากค่ะอ u s t i n อยู exciting แค่มามีเทค for t h ว v ดีโอว้าวหอมไหมพยาซินพยาซินหอมมาเลยนี่หอมชื่นใจเลยดอกลูกพัมที่สวนเราเองขาวเต็มต้นเลยค่ะทุกคนค่ะพยาซินดมดมไม่หยุดย่าไรคิดหอมมากมากเลยค่ะนี่ <laughs> เด็กๆตื่นเต้นดีใจใหญ่เลยค่ะ อื mm, you be you be careful are you gonna show the your bean are they going now can you go look how many bean pop out mm hmm. เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันมาก่า uh, ต้นถั่วนะคะที่เราปลูกนะคะมเมล็ดถั่วของเราที่เราปลูกไปก่อนหน้านี้เนาะอ <Okay. S 1> uh, เดี๋ยวสาวผู้ใดขึ้นให้ว่าเราปลูกไว้ในคลิปไหนนะคะ oh, the oh, ว่าน้องเกิดหรือยัง can you see any bean t m be oh no เขางอกยังลูกโอ้งอกแล้ว Can you point your finger? เือเขากำลังงอกเม็ดเล็กๆที่เป็นเม็ดสีเขียวๆนี่คืออาหารของเจ้าหอยทากนะคะทุกคนค่ะโอ้งอกแล้วงอกงอกออกมานี่เดียวกำลังจะพ้นดินนะคะทุกคนค่ะก็เพราะว่าช่วงนี้อ้าตาดุยก็เพราะว่าช่วงนี้นะคะทุกคนค่ะอากาศยังหนาวเย็นอยู่นะคะ โอเคลิซ่า not climbing ใช่แม่ไหมช่วยขึ้มาหน่อยฉันไม่เห็นจากเจอไหมลูกอกือหือลิซาลงมาลูกอลิซาลงมา uh huh. ขึ้นไปสูงมากเลยลูกใครเนี่ยลงมาลูกลงมา uh huh. ไปเราไปดูดอกไม้ชนิดอื่นด้วยลูกปะ่ะ แล้วก็ดอกถัดมานะทุกคนดูสิว้าวอัลซินเดสโซสวีทส์เมลว้าวนี่คือดอกถั่วปากอ้านะครับ can you smell show everyone yeah เอาเอากลมดู yeah you can hold it Sm Are they smell อันเด็กส์เมลฟาร์เรนว้าว how about this one oh can you smell this yeah. wow what color is apple, this Austin? bean, pink, yes. but bean. bean yeah it smells nice it's not sunflower honey it smells nice it smells so good yeah and behind you also we got we got pink and we got white yeah they black on it yeah which one you like ไอซิมล่ะก w อว t e วันบิ ggerflower และม this? นี่เป็นดอกสมุนไพรนะคะเล็กๆเ,เนี่ยตัวนี้เป็นสมุนไพรคะ่ะเป็น Dead n ิ่งเ e นะคะ mm hmm. ทั่วปากอ้าสีแดงจะดอกเล็กนะคะดอกจิ๋วนะทั่วปากอ้าสีแดง ด้านหลังก็เป็นถั่วปักอาจสีขาวค่ะสวยมากๆเลยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดอกดอกไม้กินได้นะคะสาวคนไยก็ลืมชื่อแล้วทุกคนส่วนนี้ก็จะเป็นดาวเรืองหม้อนะคะทุกคนคะ่ะดาวเรืองหม้อตัวนี้สีส้มค่ะ c o r i a n d ร r นะคะตอนนี้ทานได้นะมีรสหวานนิดนดแล้วก็ขมนิดนดค่ะทุกคนคะ่ะอร่อยนะเป็นสมุนไพรด้วยค่ะ แสบเข้าไปทำอะไรในกรีนเฮาส์ดูทำอะไรกัน What you guy doing เรายังไม่ได้พเพาะเมล็ดนะคะ Are you look at your flower Are they Are they going ดอกอะไรเอ่ยโอ้พ่อัลซินพเพาะเมล็ดดอกไม้ครับ อฮะส่วนมอนเทียร่าของพวกเรานะคะตุยนะคะ mm hmm. เราก็เลยย้ายน้องเข้ามาในนี้ดูซิว่าน้องจะฝืนขืนชีพไหมนะโอเคโอเค shall we sit down and we go look something e l โอเคนี่สินี่อคนอีอะยสตันอีกอ่ะย บิโกเนียของเรานะคะวัดอ i ซิชอ i ินบิโกเนียของเราเหมือนน้องกำลังจะเป็นดอกนะคะแต่ว่าอากาศยังหนาวเย็นอยู่นะคะน้องตุยจากอากาศหนาวเย็นนะแต่ว่ารากเขายัางยังยังคงอยู่ทุกคนคะ่ะก็ถือว่าโชคดีไปนะ posters <Yeah. S 1> you clean it up for t h e เฟิลออซินเป็นคนทำความสะอาดให้คะ่ะเก็บใบที่ตุยแล้ว <c oughs> ออกนะคะ gentle gentle <laughs> I've seen what kind this flower. Can you sit down and everyone can see your face? Yeah, no, that's... go sit over there. Go sit over there. Mommy, sit i want down. To show you the white one. No, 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 that's that's fine here. What are they? Mm -hmm. Are they pimola? Pimola, yeah. Are they smell good? Some of them smell good, honey. Yeah, they smell good. Like, right? The bee loves them. Mm -hmm. <laughs> You see a white one. You wanna show white white one? Yeah. Are they white? Yeah. They look slightly pink, very light pink. Yeah. What they? What are they? Oh, Pimula. Pimula. Are they smell good? This one. Is this one smell good too? Yep. Wow. Pimula สีขาวอมชมพูนิดๆสวยไม่เอ่ย What is that? t i s r next to me. Yep. Oh, <laughs> okay. Yeah, mommy, forget the name to this one. Oh, yeah. Hope them survive, honey. Oh yeah, make a flower Shall we go look for more? Do we got any more Oh, it's wonderful. It's Yeah, gang no, gang no. how's look? What should you think? What you think, honey? Isn't it, it's nice. It's nice. <laughs> it's, it's nice. Nice. <laughs> nice. You think are they are a yeah. They are yellow. They see. Yeah. Why are they different, honey? Look at them. Can you look at them? Why are they different? They got. Believe, oh, are yeah, they, they young? See. And then look at the leaf. Oh, yeah, they smell good. Are they smell good? The bee love them too. Yeah. Okay. What are we gonna go look for more? Oh, there's more? You you like them? Yeah. Wow. are sun lover too. You just call them sun lover yeah. They we really yeah. call they love sun. They love cool as well. <laughs> oh. They don't cool. Shall we take me now, honey? We need to take me now. Can you take me now for mommy? Can you take it? Wow, good job. Okay, go go go, Gordon. Oh, careful, Lisa. เจ็บไหมล่ะคือหลาบดอกเดียวไปเดี๋ยวเราเอาถังขยะไปไว้หน้าบ้านกันไป โกโก้โกโ้แบมี่สวยมัเอ่ยน้องสวยแล้วก็ทานได้ด้วยนะอเฟลาวเมัมมี่ฟอรเกตเดอเนมเกนฮันนี่ไอเมอร์ไลคังไลคเดม ดอกไม้เล็กๆข,ของพี่ออสตินครับสว่วนนี่ก็คล้ายๆกับเดลฟโดนะคะ่สาวรจำชื่อไม่ได้ทุกคนค่ะว็อด o ับดิอิ <c oughs> อัลมอนต์ทร <c oughs> okay. ีโอเคยาล์สาล์มอัลิาอย่าทำอย่าทำอย่าทำน้องโอ้ยสเมาล์ไรฮันี่ย่า มันเห like honey too can <Yeah. S 1> I look closer ั f l o นด m m mm. Not l a น e n d e r how about this one what s this นี่คือดอกกุหลาบพันปีกุหลาบพันปีดอกจิ๋ว why you have two here What oh, is this, honey? This is, is Ganpa camellia. Ganpa camellia. They are on the fence. Yeah. Oh, this is, um, this is a big wall. A big wall, okay. A big wall. Okay. You're not. Are you gonna come up on it? You be careful. No, okay. <laughs> oh, camellia. I don't want to smell. <laughs> you wanna smell it too far? Mm -hmm. You be awesome. ไปกันด o ท่ร oh ้านอาหารตรงนั oh ้นแคนดิสแมลอ้าเอ้าเอามได้ไหมนี่คือของคำเรียบ้านคุดตาว้าวสวยมากเลย ปีนปีนปีนคันยูสเ l ลยาคาเมเลียบ้านคุณตาอุ้ยคามมเลียบ้านคุณตาสวยไหมเราแอบเราแอบมาดมดอกไม้บ้านคุณตาหอมไหมลูกหอมไหมไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเลย ไปแล้วไปดูดอกไม้ชนิดอื่นกัน w h a ได้สิซา It smell what like They are snowdrop Yeah smell good They smell good oh, <mommy. S 1> Snowdrop Mummy สาวอุทัยเก็บน้องทุกวันค่ะมุมนี้นะคะเป็นมุมลกๆหลังบ้าน oh. ที่เราไม่ค่อยได้มาถ่ายนั oh, ่นอ oh, ๊าชอู้อิสเฮิร์ด What วัดค่ะจะ Yellow flower behind you Daffodil ดอกสีเหลืองๆนี่สาวผู้ไทยมาเก็บป่อยมากเลยทุกคนค่ะมาเก็บป่อยมากเป็นมุมหลังบ้านที่เราไม่ค่อยได้มาถ่ายกันอะไรคะแก Miss mandy like the mode Okay give me moment you like that one Wow so beautiful นี่ก็เป็นเดลฟโดนะคะสาวผู้ไทยเก็บเ<ห>จ้าเนี่ยบ่อยมากเลยค่ะไปใส่จกันนีนะรยียยมพี่ออซินทำสวนและโอ๊ยไม้จะทิ้งตามแม่ไม่ได้เพราะเราไม่ค่อยได้มามุมนี้เท่าไหร่นะคะมุมนี้ก็จะมีแต่ดอกไม้ชนิดนี้แล้วก็มีเจ้าแบล็คเบอร์รี่ค่ะทุกคนค่ะว้าสวยๆเลย นี่น้องสวยมากๆเลยเดลเฟโดมุมนี้พวกเราไม่ค่อยได้มาค่ะอา้าวแสงเราหมดแล้วสวยไม่เอ้ยสวยจังเลยโอเคลาเวนเดอร์อ้าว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  อลิซาโดนเพวิตาส่วนนี้ก็คือไนจีรานะคะน้องกำลังจะบานนะเป็นสีม่วงค่ะดิกๆด้านล่างนี้ก็พิมพ์มูล่าเหมือนเดิมสวยเป็นช่อๆเลยและดอกสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือ เออ่ไซคลอม์นนะคะดอกไซคลอม์นกำลังมีสีนี้แล้วก็สีชมพูล้วนนะคะ What is สี u r f สวยไม่เอ้ย <is> จับน้องเบาๆหน่อยลูก